สวัสดีครับ วันนี้ amulet prince มีพระดีมานำเสนอนะครับ เป็นพระหลวงพ่อโสธรนะครับเนื้อทองแดงนะครับ รุ่น ที่ระลึกอัญเชิญหลวงพ่อโสธรนะครับ ปี254เอ๊ะเดี๋ยวนะจำไม่ได้ ปี2547นะครับ นี่นะครับ เนื้อทองแดงนะครับ สภาพสวยเลยนะครับ ราคา250 บาทนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับ หรือสั่งซื้อได้ใน Facebook Lazada นี่ครับ LINE มีนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับ กดติดตามช่องใน Lazada ด้วยนะครับ เวลามีสินค้าใหม่จะได้แจ้งเตือนก่อนใครนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับ กิ้งก้างมาได้นะครับ พูดคุยราคากันได้นะครับ มี สินค้าเยอะแยะเลยนะครับ ผมนะครับ ครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ขอให้เฮงรวยๆนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ปลอดภัยจากโควิดนะครับ สาธุ สาธุ สาธุ